ทำสมาธิ ตั้งใจทุกๆคนเนาะ ยืดกายตรงๆ หลับตาลงเบาๆ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ บางที มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องพูดอะไรกันเยอะ พูดมากบางทีก็เหมือนกับบ้าน้ำลาย แต่ในบางครั้ง มันก็จำเป็นต้องพูด เพื่อความเข้าใจ สำหรับผู้ใหม่ผู้ที่ยังไม่เคย ไม่คุ้น ไม่เคย คนเก่า ถ้าตั้งใจดี มีความตั้งใจดี มีความปรารถนาดี ต่อตนเอง เห็นโทษ เห็นภัย ในทุกข์ ในโทษ มันก็คงจะต้องไม่พูดอะไรกันอีก เป็นเช่นนั้นนะ เพราะความทุกข์เนี่ย ไม่มีใครต้องการ ไม่มีใครปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นทุกข์กายก็ตาม ทุกข์ใจก็ตาม แต่ความทุกข์เนี่ย มันกลับเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ ทุกข์ทางกายเป็นเรื่อง ปกติ โดยธรรมชาติ พอร้อน พอหนาว พอหิว เพราะกระหาย เพราะง่วง ปวดหนักปวดเบา อันนี้ทุกข์ประจำ แม้ร่างกายไม่เจ็บไม่ป่วย แต่ความทุกข์มันก็ต้องมี ความหิว ความกระหาย ความง่วง ปวดหนักปวดเบา ทุกข์ในการบริหารสังขารบริหารร่างกาย อันนี้มันทำจนตาย กินข้าวก็ยังกินจนตาย กินน้ำก็กินจนตาย ขับถ่ายก็ต้องจนตาย ถ่ายหนักถ่ายเบา อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ทุกข์ใจ เพราะรัก เพราะชัง เพราะเกลียด เพราะกลัว เพราะความโลภ ความโกรธ ความหลง ความอิจฉาริษยา อันนี้มันเกิดจากใจที่โง่ จากจิตที่ไม่มีสติ ไม่มีปัญญา การประพฤติปฏิบัติการภาวนาที่ ที่เราทำอยู่เนี่ย ก็เพื่อจะได้กำหนดรู้ ได้เข้าใจเรื่องนี้ เรื่องทุกข์ใจ รักก็ทุกข์ โกรธก็ทุกข์ เกลียดก็ทุกข์ อิจฉาก็ทุกข์ คิดว่าตนเองดี ตนเองเด่นกว่าเขา มันก็ยังทุกข์อยู่ เพราะมันมีความยึดมั่นถือมั่น นั้นจึงบอกว่า ถ้าเราเห็นทุกข์เห็นโทษ ในการเป็นอยู่เนี่ย มันไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ เพราะบางทีเราฟังมาตลอดชีวิต พูดกันมาตลอดชีวิต <coughs> หรือตั้งแต่เข้าวัดเข้าวามา บางคน สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วนะ ฟังเทศน์ฟังธรรมกันมา แต่มันก็แปลกอยู่ จิตนี่มันชอบไหลลงต่ำ เรื่องไม่ดีไม่งาม เรื่องของกิเลสเนี่ย บางทีพูดยังไม่จบมันเข้าใจ มันเข้าใจมันรู้เรื่องทะลุปรุโปร่ง เรื่องความชั่วความเลวเรื่องกินเรื่องเล่น อันนี้มันเข้าใจ ไม่ต้องสอน แต่เรื่องคุณงามความดีเรื่องศีลเรื่องธรรมทำไมมันต้องตอกย้ำ ย้ำแล้วย้ำอีกก็ยังเหมือนเดิม ผู้พูดก็เหมือนกันผู้ฟังก็เหมือนกัน เหมือนโบราณบ้านเราท่านบอก ธรรมชาติจิตเหมือนกับน้ำมันชอบไหลลงต่ำ จะให้มันขึ้นที่สูงเนี่ย ต้องใช้แรงใช้พลังงาน ดันขึ้นไปเหมือนน้ำประปา แต่เวลา ขาลงเนี่ยไม่ต้องใช้อะไร เปิดก๊อกก็ไหลลงมาเลย ใจเราก็อย่างนั้น เมื่อต้องการให้มันรู้ศีลรู้ธรรม ให้มันใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง คำว่าถูกต้องนี่สำคัญอยู่ ใช้ชีวิตให้มันถูกต้อง ความคิดก็ให้ถูกต้อง พูดจาก็ให้ถูกต้อง การกระทำก็ให้มันถูกต้อง ทำไมมันยากนัก พระคุณเจ้าญาติโยมลองพิจารณา ทำไมมันยากนักล่ะ ก็ให้มันถูกต้องนี่ทำไมมันยาก ทั้งๆที่เราก็ต้องการความถูกต้องเนี่ย คนอื่นจะพูดกับเราจะทำอะไรกับเราเนี่ย เราต้องการให้เขาพูดกับเราในสิ่งที่มันถูกต้อง เราต้องการความเป็นธรรม ต้องการความถูกต้องความยุติธรรม แต่เวลาเราจะพูดจะคิด จะกระทำอะไรกับคนอื่นทำไมล่ะ เราจึงไม่ยึดความถูกต้องเอาไว้ เมื่อไม่ยึดความถูกต้องมันก็ผิดสิ เมื่อมันผิดมันก็เกิดปัญหา ปัญหานั่นแหละคือทุกข์นะ ด้วยเหตุนี้เราจึงต้อง พูดเพื่อให้มันคิดให้มันถูก กระทำให้มันถูก พูดจาให้มันถูกต้อง เราก็คิดว่าเราถูกต้องเนี่ยเพราะมันเข้าข้างตนเองโดยธรรมชาติ แต่ทำไมเราเราต้องหลบต้องซ่อน เมื่อเราคิดว่าเราถูกต้องทำไมต้องกลัวล่ะทีนี้ ฟังฟังตามมาดีๆนะ เราแสดง กิริยาท่าทางต่อหน้าคนอื่น เหมือนเรายืนยันว่าเราถูกต้อง แต่ในใจลึกๆมันกลับหวาดกลัว กลัวความจริงปรากฏ เห็นไหม เห็นเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของกิเลสไหมล่ะทีนี้ ต่อที่แจ้งต่อหน้าบุคคลอื่น เราแสดงกิริยาท่าทางเหมือนเราถูกต้อง ทุกอย่าง แต่กับภายในใจลึกๆกับมีความ หวาดหวั่นมีความกลัว กลัวความจริงจะปรากฏ ถ้ามันยังกลัวอยู่นั่นแสดงว่ามันผิด ถ้าเรากลัวความจริงปรากฏไม่ว่าจะเป็นคำพูดเราก็ตาม การกระทำใดๆก็ตาม กลัวจะมีคนนำมาพูดกลัวจะนำคนนำมาเปิดเผยมันกับหวาดกลัวทีนี้ เห็นไหม มันเล่นตลกมากๆเลยในกิเลสเนี่ย แล้วเราก็เข้าข้างตนเอง เมื่อเราเข้าข้างตนเองเนี่ยมันจะ ผิดมันจะบาปมันจะชั่วอยู่อย่างนั้น โบราณท่านว่า ยิ่งปิดก็ยิ่งรั่ว ยิ่งปิดก็ยิ่งรั่ว ยิ่งเปิดเผยยิ่งสะอาด คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย เปิดเผย เหมือนเปิดของที่ปิดหงายของที่คว่ำ บอกทางแก่คนหลงทางจุดแสงสว่างในที่มืดพระภิกษุต้องเปิดเผย อย่างเราเทศนาบัตรหรือว่าปลงอาบัติเนี่ยเอา นี่ทำผิดไม่มีใครรู้ แต่ก็ต้องนำมาแจ้งต่อเพื่อนสภาตาอปติโยอโรเจมิเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำพิธีนะ ทำแบบหลับหูหลับตา อันนั้นก็ไม่ตรงประเด็น แต่ในความหมายนี่คือประจานตนเอง แจ้งความผิดความบาปของตนเองให้เพื่อนได้รู้ เพื่อจะไม่ ต้องทำบาปทำผิดอีกต่อไป เมื่อมันเปิดเผย เมื่อเปิดเผยอย่างนั้นความสะอาดความบริสุทธิ์ก็ย่อมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ผู้ก็เตือนเพื่อนก็เตือน เราก็ให้คำมั่นสัญญาว่า จะไม่คิดอย่างนั้นอีกจะไม่พูดอย่างนั้นอีกจะไม่ทำอย่างนั้นอีก ทั้งโทษหนักโทษเบา นั่นคือเปิดเผย ด้วยบุญบารมี ที่เรายังบ่มไม่พอ ถ้าพูดอีกแบบหนึ่งนะทีนี้ เรายังบ่มไม่พอความเข้มข้น ความเข้มแข็ง ของสติ ของปัญญามันไม่พอ ก็ผิดอีกพลาดอีก เริ่มต้นกันใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อมันพัฒนาไม่ได้ก็ตายแล้วตายอีก เวียนวนในวัฏสงสารไม่รู้จบไม่รู้สิ้นทีนี้ เวียนวนอยู่ในวัฏสงสารไม่รู้จบไม่รู้สิ้นตกนรกบ้างเป็นเปรตบ้าง อสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างมนุษย์บ้าง มนุษย์ก็ทั้งพิกลพิการหูหนวกตาบอดมือขาดเท้าขาด ง่อยเปรี้ยเสียขาใบ้บ้าปัญญาอ่อนขอทานเลี้ยงชีวิต วนเวียนอยู่อย่างนี้ เพราะอะไรเพราะความไม่รู้นี่แหละอวิชชาเพราะไม่รู้ตามความเป็นจริงโมหะคือความหลง แล้วก็เข้าข้างตนเองนี่มากๆเห็นไหม เราจะบอกว่าเราโง่มันก็ไม่ผิดอะไร จะบอกว่าฉลาดมันก็ไม่ใช่ ฉลาดก็ฉลาดแกมโกงกิเลสต่างหากทีนี้มันไม่ใช่เรา ถ้ามองในแง่นี้มุมนี้โอ้ยมันน่าสงสารเลย สัตว์โลกมันน่าสงสารทั้งตัวเราด้วยทั้งผู้อื่นด้วย สัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยกบเขียดที่ร้องอยู่นี่ พวกมดพวกปลวกนี่ เป็นยังไง จิ้งจกตุ๊กแกกิ้งกือ ขับรถไปเดี๋ยวก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ บุญร้ายขับไปบางทีก็แก๊บ เหยียบน้องอีกแล้ว เห็นไหม เหยียบที่หนึ่งก็เสียใจที่หนึ่ง ก็คิดว่าระวังดี เดี๋ยวก็แกร็บอีกแล้ว เราก็ไม่เห็นบางที นั่นคือโทษภายในวัฏฏะ จึงว่าโอ้ยบางทีเราจะพูดกันยังไงเนาะ จะทำความเข้าใจกันอย่างไร ทั้งตัวผู้พูดเอง ผู้ฟังด้วย วันนี้ไป ดูโรงหนังกับบุญหลาย ว่าพี่น้องชาวสุรินทร์จะมาเยี่ยมพรุ่งนี้ เวลาบ่ายๆประมาณสองรถทัวร์ จะมาดูมหาสถูปสารจี แต่ก็คงไม่ได้ประโยชน์อะไร ถ้ามาเพียงแค่นั้น ก็เลยตกลงว่าต้องไปแวะโรงหนัง ไปดูโรงหนังบังเอิญว่าอาตมาก็นึกไม่ออกว่า แต่ละภาพนั้นมัน จะมีความหมายอย่างไร อ่านเป็นสองชั่วโมง ลืมแล้ว ภาพวัตตะ ที่ตรงยักษ์ดำๆการเวลาที่ คุยกับบุญหลายว่านี่มันหมายถึงการเวลา แต่มันมีสิ่งอยู่ที่อยู่ในนั้น วงวัตตะมันวงในสุดวงกลางวงนอก โอ้ทำความเข้าใจไปช้าๆช้าๆแต่มันก็ลืมหมดแล้ว ในขณะที่อ่านทำความเข้าใจมันมองเลยว่า มันเป็นเรื่องจิต เรื่องจิตวิญญาณที่เวียนว่าย ถ้าเราเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งและปฏิบัติได้ตามนั้นพระอรหันต์เกิดขึ้นในใจเราเลย แน่นอนเลย แค่ภาพ ที่อยู่ตรงหน้าคนละฝั่งกับแจกดวงตานั่นแหละ ถ้าทำความเข้าใจตรงนั้นให้แจ่มแจ้งแล้วเจริญสติ เจริญสติ ให้มีความเฉียบคมว่องไว ทุกครั้งเมื่อมีการผัสสะระหว่าง อายตนะภายนอกอายตนะภายใน เราจะเข้าใจความเป็นไปของ ปฏิจจสมุปบาทการเวียน ของเรื่องนี้ วิชาปัจจยาสังขารา สังขาราปัจจยาวิญญาณัง ก็จะไล่ไล่ไล่ เมื่อไม่รู้คืออวิชชาจึงเกิดสังขาร เพราะมีสังขารจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณจึงมีรูปนาม เพราะมีรูปนามจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะจึงมีเวทนา มีเวทนาจึงให้เกิดตัณหา มีตัณหาจึงให้เกิดอุปาทานอุปาทานให้เกิดทุกข์ เมื่อมีทุกข์ ภพชาติชรามรณะก็ย่อมตามมาเลย เมื่อเราดับสังขารคือการปรุงแต่งของจิตได้ ทุกกรณีเมื่อมีการกระทบ จิตดวงนี้อยู่เหนืออารมณ์ไม่บวกไม่ลบไม่ได้ไม่เสีย ไม่ขึ้นไม่ลง ชนะ ทุกๆกรณีจิตก็ชินสติสัมปชัญญะก็เข้มแข็ง ฝ่ายธรรมะก็จะเจริญฝ่ายอธรรมก็จะอ่อนแรงลงอ่อนแรงลงอ่อนแรงลง จิตดวงนี้ก็สะอาดขึ้นสว่างขึ้นสงบขึ้นสะอาดขึ้นสว่างขึ้นสงบขึ้น ถึงมรรคถึงผลเลย โอ้ยมัน น่าจะสนุกมากๆโรงมหรสพทางวิญญาณ เคยมีหนังสือเหมือนทางทางสวนโมกให้มาเป็นหลายเล่มแล้วล่ะจะเป็นสิบยี่สิบเล่มแล้ว ก็ไม่รู้ว่าอยู่กับใครบ้าง คิดว่าใครจะเป็นผู้บรรยายก็แจกจ่ายไปแจกจ่ายไปไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้ว มันน่าจะจริงจังนะทีนี้ คิดว่าถ้าเรามีโอกาส ได้ศึกษาทำความเข้าใจกันมากๆเข้า เราจะได้ประโยชน์ จากชีวิตเนี่ย โรงมหรสพทางวิญญาณก็เป็นเหมือนกับ ขุมแห่งปัญญา ในทางพระพุทธศาสนาอีกที่หนึ่ง มีค่ามหาศาลถ้าเราไปใช้แล้วก็ได้ไปทำความเข้าใจ ในแต่ละภาพเพราะเราพูดปากเปล่าๆเนี่ย มันจะไม่เข้าใจ มันมีภาพประกอบมีภาพเปรียบเทียบ ซึ่งเราก็จะได้ใช้กันเต็มที่ในวันที่ สิบสาม กันยายนวันเยี่ยมโนนกุดหล่มในภาคบ่าย เมื่อไปมอบ ถวายโบสถ์แล้วลงน้ำประปาแล้ว โรงพยาบาลน้อยแล้วก็จะขึ้นโรงหนัง บรรยายกันตรงนั้นฟังกันตรงนั้น ถ้าเข้าใจแล้วแต่มันเป็นเรื่องยากมากเลยนะ ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากมาก เมื่ออ่านไปอ่านไปอาตมายังคิดว่าตลอดชีวิตนี้เราจะเข้าใจไหม เราจะทำความเข้าใจได้ชัดไหม ถ้าเข้าใจชัดเจนและปฏิบัติได้ตามนั้นแน่นอนพระอรหันต์เกิดขึ้นเลยเป็นพระอรหันต์เลยเรา มันจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแม้แต่จะอ่านไปสองชั่วโมงก็ยังมืดเหมือนเดิมตึ๊บเลย มันทำความเข้าใจมันเป็นเรื่องของจิตเรื่องสภาวะ ดังนั้นอันหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้เรา เข้าใจเรื่องนั้นได้ช่วยเป็นเป็นตัวช่วย ก็คือการเจริญสติเจริญสมาธิ ความสำรวมระวังนี่เป็นเบื้องต้น ถ้าเราไม่สำรวม ระวังจิตระวังใจ ไม่ระวังคำพูดเอาไว้ มันก็ยาก นะ ฉะนั้นทุกคนจะต้องระวังความคิดระวังจิตระวังใจระวังคำพูด ระวังการกระทำของตน แล้วก็หมั่นเจริญสติเจริญสมาธิ ห้านาทีสิบนาที มันจะเป็นประโยชน์หมด เป็นตัวหนุนทั้งหมด นะ อันนั้นจึงฝากไว้ วันพรุ่งนี้ ว่าจะชวนพี่น้องทางบ้านโนนสังมาช่วยยกพระประธาน ผู้ชายที่มีสุขภาพแข็งแรง ช่วยยกพระประธานขึ้นจะได้ไม่ได้ก็ มันต้องได้อะเนาะ ต้องยกขึ้นให้ได้เพราะครั้งก่อนมันก็ยกขึ้นด้วยคนนี่แหละ ต้องยกขึ้นให้ได้ นะเหมือนฟ้าฝนจะมา ก็คงให้ เราได้พักเนาะ ตอนนี้มันยังไม่หนักก็ขยับขยายคลายจากการเจริญสมาธิ จะได้กราบพระแล้วก็กลับเข้าสู่ที่พัก ปฏิบัติในที่นอนของเรา ถ้าเห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะ กลัวทุกข์กลัวโทษกลัวบาป มันก็คงจะปฏิบัติต่อ ภาวนาต่อ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้บำเพ็ญเพียรมา จงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่ง ให้เราท่านทั้งหลาย ได้เจริญงอกงามในศีลในธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ